สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะ พรุ่งนี้นะคะ น้องๆก็หยุดกันแล้วใช่ไหม อย่าลืมมาดูปอกันด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะ ปอก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการเล่นกำจัดคนทั้งโรงเรียนนะคะ วิธีไหนที่ง่ายสุดนะ อันนี้ขอเป็นวิธีที่ง่ายก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าวิธีที่ยากที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องห้ามใช้สูตรใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ปอขอมาบอกสูตรนะคะที่ใช้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยให้ยุ่งยากด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายสูตรหลายวิธีเลยนะคะ สูตรที่ปอเคยใช้ไปนะคะในการกำจัดคนทั้งโรงเรียนนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะ แปลงร่างเป็นตัวสัตว์ประหลาดแล้วก็ไปไล่ฆ่าคนอื่นนะคะสองคือใส่ร้ายป้ายสีนะคะด้วยการลดชื่อเสียงของคนทั้งโรงเรียน จริงๆแล้วเนี่ยวิธีนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้ฆ่านะ แต่ว่าเราเนี่ยแค่ทำให้พวกเขาทุกคนในโรงเรียนนะคะ มาโรงเรียนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีชื่อเสียงที่ค่อนข้างตกต่ำนะคะ ส่วนวิธีที่สองคือกดใช้สูตรแบบว่าทีเดียวรู้เรื่องเลย เดี๋ยวปอขอมาเริ่มจากวิธีที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์เปิดสูตรได้เลยค่ะ D E B U G นะคะทุกคน จะบอกว่ามันจะมีเพียงแค่ไม่กี่อันเท่านั้นนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงๆแบบว่าไม่ยุ่งยากนะคะ ตัว E เนี่ยจะเป็นสูตรเดียวนะคะ ที่ปอค่อนข้างใช้บ่อยที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็มันใช้ง่ายอะแกป่ะ ไปดูกันว่าตัว E นะคะคืออะไรนะคะปึ๊บ นี่ไงทุกคน นี่แหละคือเหตุผลที่ปอชอบใช้ตัวนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะทุกคน นางน่ารักสองคือเล่นโคตรง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก็แค่วิ่งเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยู่ข้างๆเราหรือว่าอยู่ในรัศมีรอบๆตัวเรานะคะ คือตุยหมดเลยค่ะ อีเพราะว่าเรานั้นนะคะคือตัวดูดวิญญาณร้ายค่ะทุกคน แต่ว่ารุ่นพี่นะคะ จะไม่มีผลกับตัวเรานะ เออ นี่อาจารย์นะคะก็ไม่เว้นนะคะ นี่ค่ะ ตุยหมดเลยดู โอ้โห นอนแอ้งแมงนะคะ กันเต็มเลยนะ ปอว่านะคะ ตรงปลายผมของเราเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้คนเนี่ยตุยได้นะ อาจจะเป็นเชื้อโรค หรือไม่ก็อาจจะเป็นพลังงานเวทมนต์บางอย่างก็ได้นะหวัดดี นางพยาบาลเธอก็ไม่รอดจะสาวเรียบร้อยไหนโอซานะอยู่ไหนจ๊ะอยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะเอ้าไม่อยู่หรอเอ้าแล้วนางหายไปไหนแล้วนี่ทุกคนตอนนี้นะคะโอซานะหายไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้เราเห็นเป้าหมายแล้วนี่ไงเป้าหมายของเรานี่แน่สาวแวมไพร์ฉันก็ไม่กลัวจ้า และนี่เลยนะคะทุกคนสภานักเรียนไม่ว่าใครหน้าไหนนะคะก็ไม่มีทางที่จะหลุดหนีไปจากเราได้นะคะเพื่อนๆแค่นี้นะคะเราก็สามารถกำจัดคนทั้งโรงเรียนได้อย่างง่ายดายเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูวิธีต่อไปกันนะคะไปค่ะทุกคนกดเปิดสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะเมื่อเรากดเปิดสูตรเสร็จแล้วนะคะให้เราเปิดหน้านี้ขึ้นมานะคะหน้านี้เนี่ยก็คือจะมีสูตรนะคะค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเพื่อนๆทุกคนจะบอกว่ามันมีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ง่ายครบจบในวิธีเดียวนะคะเราสามารถนะคะสั่งได้ภายในนิ้วเดียวเลยค่ะอารมณ์เหมือนกับว่าธานอสดีดนิ้วอ่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยหายไปกับตาเลยนะคะ คือแบบว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะทุกคนก็ให้เรานะคะกดไปที่ตัว Z ค่ะซึ่งสูตรนี้นะคะปอเคยใช้แล้วนะแต่ว่าปอจะมาพูดใหม่แล้วกันเนาะ แค่นี้ทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะก็จะตุยหมดเลยค่ะยกเว้นรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่จะเป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะที่ยังรอดแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะรุ่นพี่จะไปไหนคะแหมพอผู้หญิงตุยเนี่ยก็วิ่งหนีไปเลยนะคะไปครับเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูผลงานกันนะคะไม่มีใครนะคะมีชีวิตหลงเหลืออยู่แล้วนะคะดูดิแค่ดีดนิ้วทุกคนก็หายไปเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องคุณครูด้วยนะคะนางพยาบาลก็ไม่รอดคุณครูก็ไม่รอดนะคะไม่มีใครรอดจากเราเลยค่ะแต่ว่าคุณครูที่อยู่ในห้องนี้นะคะจะยังรอดอยู่นะคะแล้วก็จะมีผอ.เนาะรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะคะที่ยังรอดเนาะก็คือผอ.รุ่นพี่อินโฟจังแล้วก็คุณครูที่อยู่ในห้องเมื่อกี้นี้นะคะโอ้ my god ทำไมทั้งสี่คนนี้ถึงไม่ตุยก็ไม่รู้นะโหยหรือว่าเขาเนี่ยนะจะมีวิชาอาคมหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวิธีนี้แหละคือแบบว่าง่ายที่สุดแล้วดูสิผอ.มันรอดได้ยังไงเนี่ยโอ้โหนั่งหัวโดไม่ไปไหนสักทีนะคะทุกคน แต่ว่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวปอเนี่ยจะมาเพิ่มอะไรสักหน่อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยกดเปิดสูตรก่อนนะคะ D E B U G ค่ะ พอเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัว I นะคะ ปึ๊บพอกดไปแล้วเนี่ยก็คือเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เปิดหน้านี้ขึ้นมาค่ะ หน้านี้นะ แล้วก็ให้เรานะคะ กดตัว E ค่ะทุกคนปึ๊บ โอ้ my god ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าทุกคนนะคะกำลังลอยขึ้นอยู่บนอากาศค่ะโอ้ยดูดิเอ้ยคือว่าเราเนี่ยก็แค่ใช้คำสั่งเดิมค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยแค่เพิ่มลูกเล่นมาเพิ่มนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยศพลอยขึ้นฟ้าหมดเลยนะคะ แกดูดิ แล้วคือตอนนี้นะคะ รุ่นพี่เนี่ยหนีกลับบ้านไปแล้วค่ะ ทุกคนกำลังลอยเหมือนอากาศเลยอะดู เฮ้ย นี่ เธอโอเคหรือเปล่าน่ะ ก็คือถ้าเราเนี่ยลากเขามาใช่ปะเขาก็จะลอยตามเรามาเฮ้ยดูดิ คือตอนเนี้ยทุกคนนะคะกำลังลอยขึ้นบนฟ้า เดี๋ยวปอจะมาลองกดตัว อาร์ นะคะ เพื่ออุ้มคุณครูดูแล้วกันนะคะ คุณครูอย่าเพิ่งไปค่ะ แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยกดปล่อยใช่ปะเขาก็จะกลับขึ้นเป็นลอยเหมือนเดิมนะคะเฮ้ยทุกคนคือจะบอกว่าคนไหนนะคะที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือจะลอยขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าอยู่ข้างในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะเฮ้ยดูดิมีคนกำลังลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วปอเห็นไลบาลุนะคะกำลังลอยขึ้นไปอย่างช้าๆช้าๆ อันนี้นะคะก็เป็นทริคเล็กๆนะคะ ที่จะมาทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันดูสนุกแล้วก็ดูแปลกดีนะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองลากผู้ชายคนนี้นะคะ ลงมานะ นี่นายไหวหรือเปล่ามานี่เร็ว <laughs> แล้วก็ปล่อยค่ะ ตอนนี้ปอตามหาอามายไม่เจอนะคะ เพราะว่านางเนี่ยก็คือมาด้วยนะ หรือว่าอามายเนี่ยจะลอยหายไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ย หรือว่านางจะอยู่ในห้องหรือเปล่า เดี๋ยวปอขอลองวิ่งไปดูก่อนแล้วกันนะคะ ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะทุกคน คุณครูนะคะก็ตุยอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปอขอลองขึ้นไปดูบนชั้นด่านฟ้าดีกว่า เราจะได้เห็นจากมุมสูงนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ทุกคนดู เฮ้ย ปอเห็นแล้วอามายอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็คือนางเนี่ยก็ไม่รอดจากเราเหมือนกันนะคะ สังเกตดูนะคะว่าทุกคนกำลังลอยขึ้นไปอย่างช้าๆ ช้าๆ แล้วในที่สุดนั้นพวกเขาก็จะลอยหายไปเลยนะคะ เฮ้ย ตลกมากอ่ะ ดูดิทุกคน เอ้า นี่มันโคโคนานี่หว่า โคโคนานะคะก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แก๊งบูลลี่นะคะ ก็กำลังลอยขึ้นไปเหมือนกันนะคะเพราะว่านะสูตรนี้เนี่ยลองไปทำกันดูได้นะ ตลกดีทุกคนค่ะ ก็คือเป็นคอนเทนต์ได้ด้วยอะ่ะ มันยังมีอีกหลาย ๆ สูตรเลยนะคะ ที่สามารถใช้กำจัดคนทั้งโรงเรียนได้นะคะ ก็ถ้าเพื่อน ๆ นะคะ อยากให้ปอเนี่ยมาทำคลิปแบบละเอียดนะคะ ก็คอมเมนต์บอกปอกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน